คือใคร นะโอเคเท่าไหร่เจ้า
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
จ้า ลองก็ไป น่าจะต้องเลื่อนเลย
ตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะ
เออ
โอ้ เช็คประวัติสัน คลังโนบูนดิด แต่ให้เจ้า มา นะ ออกเดินทางครับผมประมาณ9 โมงครับผม เดินทางยาวนะครับผมไปยัง สมุทรปราการนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่เลยนะครับ อากาศยังเย็นอยู่เลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงละหานทรายนะครับผม เดินทางมาได้1 ชั่วโมงนะครับ จาก ต้นทางนะครับ บรรยากาศ คนก็มาเรื่อยๆนะครับผม ซื้อจับจ่ายใช้สอยครับผม เดินทางกันต่อเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ยาวๆ ครับ ยาวไปนะครับท่านผู้ชม Action 4กล้อง Action 4ตอนนี้เจอเขตแล้วผมอภัยทานอีกนะครับ ตรง เรียกอะไรเอ่ยตรงนี้ โนนดินแดงนะครับ ไปเราไปกันเรื่อยๆนะครับผม ยาวๆ แอ่งกระทะนะครับผม ในหมู่บ้านอะไรไม่แน่ใจครับแถวนี้นะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วย หุบป่าลำเนาไพรนะครับผม อากาศยังเย็นอยู่เลยครับผมตอนนี้10 โมงแล้วนะ โอ้ ยาวๆนะครับคุณผู้ชม สวยงามนะผมบรรยากาศดีเลย วิ่ง ทำความเร็วได้นะครับผมแต่ก่อนนี่ไม่ต้องห่วงนะถนนเส้นนี้ นึกว่าดาวอังคารนะครับผม เนื้อใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อย แล้วก็ทำ เกาะกลางถนนแล้วก็ ตีเส้นสายยางนิดหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ สะพานก็เสร็จแล้ว โอ้บรรยากาศดี นี่ก็ 11 โมงกว่าแล้วครับผมอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะ อ่ะเราก็ยังเดินทางไปต่อนะผมยังไม่ถึงนะ ยาวๆครับท่านผู้ชม Let's go โอ้กำลังลงเข็มนะครับผม นี่กำลังสร้างกำลัง ทำขอบนะผมอยู่เทิร์นนะฮะ เป็นช่วงเป็นต่อเป็นตอนนะครับผมนี่ช่วงหนึ่งก็ยังไม่เสร็จนะ นี่ครับ คอนกรีตอย่างหนานะท่านผู้ชม ไป เรื่อยๆครับท่านผู้ชม